สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำว่าโจ๊ก โจ๊กนั้นมีหลายความหมายครับ ความหมายแรก โจ๊กนั้นเป็นชื่อของอาหารที่ใช้ข้าวมาต้มจนเละ และชื่อตามเนื้อสัตว์ที่ใช้ปรุง เช่นโจ๊กหมู โจ๊กไก่ หรือใช้เปรียบเทียบ เช่นงานจัดไม่ดีก็เละเป็นโจ๊ก ความหมายที่สองของโจ๊ก ใช้เลียนเสียงน้ำที่ไหลแรง เช่นรถถูกชน หม้อน้ำแตก น้ำไหล โจ๊กเลย และความหมายที่สาม โจ๊กใช้ขยายแกงที่มีน้ำมากเกินพอดี เช่นแกงหม้อนี้ น้ำแกงใส่โจ๊ก เพิ่มเติมโจ๊กในความหมายที่ตรงกับคำภาษาอังกฤษ ว่าโจ๊กหรือโจ๊กเกอร์ หมายถึงทำตัวตลก เช่นเล่าเรื่องโจ๊ก เขาเป็นตัวโจ๊กเมื่ออยู่ในหมู่เพื่อนๆ และหมายถึงไพ่ตัวพิเศษที่กำหนดใช้ตัวแทนใดๆก็ได้ ตามต้องการด้วย เพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อ นอกจากนี้โจ๊กยังเรียกการเล่นทายปริศนาพื้นบ้านของชาวจังหวัดชลบุรี และผู้ที่แต่งปริศนาเรียกกันว่านายโจ๊ก